BDC Food ภูมิใจนำเสนอ วิธีการทอละลายกุ้งแช่แข็ง CP Pacific มาดูกันเลยครับพี่น้อง
ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
เริ่มจากการรับสินค้าก่อนเลย เมื่อรับสินค้าต้องนำไปไว้ในตู้แช่แข็งภายใน 15 นาทีครับ อุณหภูมิห้องแช่แข็งต้อง-18 หรือต่ำกว่านะ ต่อมาเตรียมน้ำในอุณหภูมิห้อง ใส่น้ำแข็งให้ได้น้ำเย็น และใส่น้ำเย็น 10 ลิตรต่อกุ้ง 1.5 กิโลกรัมครับ ต่อมาก็นำกุ้งมาทอได้เลย ทอละลายสินค้า 15 นาที หรือจนกว่าการทอละลายจะเสร็จสมบูรณ์นะ ห้ามหักหรือตัดแบ่งสินค้าเด็ดขาด และห้ามใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนในการทำละลายกุ้งนะ ทอเสร็จพร้อมขายเลย มาต่อกันที่การจัดวางสินค้า ใส่น้ำแข็งให้ทั่วถาดก่อน ต่อมาก็วางกุ้งเรียงทีละตัวให้สวยงามเลยนะ โปะด้วยน้ำแข็ง ต่อมาก็เทน้ำให้ขลุกขลิก สุดท้ายใส่น้ำแข็งอีกทีเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สุดท้ายท้ายสุดอย่าลืมเปลี่ยนน้ำใส่น้ำแข็งทุก 3 ชั่วโมงนะครับ เท่านี้ก็ขายได้เลย สู้ๆนะทุกคนครับ BDC Food ขอบคุณมากครับ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า